สื่อมวลชนเสียงสันติ สื่อแห่งการประกาศสันติสุข พบกับท่านในรายการ ปันรัก Sharing Love
สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่รายการปันรัก Sharing Love กับดิฉันดร.จริยาสอนมยุรา ผู้ดำเนินรายการนะคะ มาร่วมสร้างสรรค์รายการกับทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติ จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ รายการปันรัก Sharing Love อยู่ตรงนี้เป็นเพื่อนกับคุณผู้ฟังทุกสถานภาพนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้สูงอายุ เด็ก เยาวชน คนพิการ ผู้ด้อยโอกาส ก็เพื่อมอบความรักขององค์พระเยซูคริสต์ ความรักที่เที่ยงแท้และมั่นคง ส่งมอบเป็นกำลังใจให้แก่ทุกๆท่าน ให้ก้าวเดินขับเคลื่อนชีวิตด้วยพลังกาย พลังใจ และพลังจิตวิญญาณที่เข้มแข็ง และบางทีคุณผู้ฟังอาจจะพบว่า รักแท้ที่เรามอบให้นั้นอาจไม่เหมือนรักใดที่คุณผู้ฟังเคยพบมาก่อนเลยก็ได้นะคะ วันนี้อาจารย์มีเรื่องราวดีๆมาฝากเช่นเคยค่ะ และเชื่อว่าหลายท่านที่กำลังฟังอยู่ในเวลานี้ อาจจะเป็นผู้ที่กำลังเผชิญกับความท้าทายในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นด้านร่างกาย จิตใจ หรือแม้แต่สิ่งแวดล้อมรอบตัว แต่ขอให้เชื่อนะคะว่า พระพรแห่งความหวังและพลังซ่อนอยู่ในทุกๆวันที่เราดำเนินชีวิต แม้ว่าเราจะเป็นผู้ด้อยโอกาส หรือมีความพิการ สิ่งนี้ไม่ได้หมายความว่าเราจะไม่มีพระพรหรือความหวังนะคะ คุณผู้ฟังคะ ชีวิตของเราทุกคนมีสิ่งที่ซ่อนอยู่ในเรื่องราวและประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามา บางครั้งพระพรที่ยิ่งใหญ่ที่สุดอาจอยู่ในสิ่งเล็กๆที่เราไม่ทันได้สังเกตเห็นค่ะ วันนี้เราจะพูดถึงพระพรซ่อนอยู่ค่ะ บางครั้งชีวิตเราอาจดูเหมือนมีแต่ความทุกข์ บางทีอาจรู้สึกว่าชีวิตนี้มีข้อจำกัดมากมาย หรืออาจจะรู้สึกโดดเดี่ยว แต่อย่าลืมนะคะว่าคุณผู้ฟังยังมีเพื่อนที่แสนดีอยู่ค่ะ ทีมงานเสียงสันติอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังมานานนับหลายสิบปีนะคะ นี่ก็เกือบ 60 ปีแล้วค่ะ ที่รายการวิทยุเสียงสันติมากกว่า 10 รายการ ได้ออกอากาศตามสถานีวิทยุต่างๆ ในประเทศไทยมากกว่า100 สถานีนะคะ รายการของเสียงสันติล้วนแต่เป็นรายการที่เสริมสร้างกำลังใจค่ะคุณผู้ฟัง สร้างแรงบันดาลใจให้กับคุณผู้ฟังทุกเพศทุกวัย เนื่องด้วยเรามีรายการที่หลากหลาย และกลุ่มผู้ฟังก็แตกต่างกันไป มีทั้งผู้ใหญ่เยาวชนคนหนุ่มสาว และรายการปันรักที่คุณผู้ฟังรับฟังอยู่นี้ ก็เหมาะสำหรับคุณผู้ฟังทั่วไปค่ะ ผู้พิการก็จะได้รับประโยชน์จากเนื้อหาสาระที่เรานำมาเสนอเช่นกันนะคะ ช่วงนี้ให้คุณผู้ฟังไปฟังเพลงกันก่อนค่ะแล้วกลับมาฟังข้อคิดดีๆเกี่ยวกับประเด็นเรื่องราวในวันนี้พระพรซ่อนอยู่ทุกคนมีพระพรที่ซ่อนอยู่ในตัวเองเสมอค่ะ
เมื่อความเงียบเหงาไม่เคยจะผ่านพ้นไป เมื่อใจสลาย โดยไม่มีใครเคยรู้ เมื่อถูกทอดทิ้งไม่มีสักคนเหลืออยู่ เมื่อต้องการรู้ ชีวิตนี้อยู่เพื่อใคร ปลดปล่อยมาระบายความทุกข์ที่ไม่มีคนรับฟังจากใจ พระเยซูยังรออยู่ไม่เคยไกลได้ยินทุกความปวดร้าว พระองค์เข้าใจทุกความรู้สึก น้ำตาที่อยู่ลึกๆข้างใน พระองค์ได้ยินเสียงใจร้องไห้พระองค์ทรงห่วงใยและตามหา ทิ้งทุกๆอย่างเรื่องราวที่หนักแล้วให้ความรักเข้าไปเพื่อเยียวยาแค่หลับตา ให้พระองค์รักษาใจ ที่เคยชอกช้ำเพราะใครทำให้เสียใจ ไม่นานจะหาย ทรงสร้างขึ้นใหม่อีกครั้ง ในความมืดมิดพระองค์จะนำพ้นผ่าน แค่อธิษฐาน และไว้วางใจพระองค์ ปลดปล่อยมาระบายความทุกข์ที่ไม่มีคนรับฟังจากใจ พระเยซูยังรออยู่ไม่เคยไกลได้ยินทุกความปวดร้าว พระองค์เข้าใจทุกความรู้สึก น้ำตาที่อยู่ลึกๆข้างใน พระองค์ได้ยินเสียงใจร้องไห้พระองค์ทรงห่วงใยและตามหา ทิ้งทุกๆอย่างเรื่องราวที่หนักแล้วให้ความรักเข้าไปเพื่อเยียวยาแค่หลับตา ให้พระองค์รักษาใจ พระองค์เข้าใจ ทุกความรู้สึก น้ำตาที่อยู่ลึกๆข้างใน พระองค์ได้ยินเสียงใจร้องไห้พระองค์ทรงห่วงใยและตามหา ทิ้งทุกๆอย่างเรื่องราวที่หนักแล้วให้ความรักเข้าไปเพื่อเยียวยาแค่หลับตา พระองค์เข้าใจ ทุกความรู้สึก น้ำตาที่อยู่ลึกๆข้างใน พระองค์ได้ยินเสียงใจร้องไห้พระองค์ทรงห่วงใยและตามหา ทิ้งทุกๆอย่างเรื่องราวที่หนักแล้วให้ความรักเข้าไปเพื่อเยียวยาแค่หลับตา ให้พระองค์รักษาใจ แค่หลับตา เข้ามากอดพระองค์
คุณผู้ฟังหลายท่านที่รับฟังอยู่อาจกำลังเผชิญอยู่กับความยากลำบากทั้งจากความพิการความเจ็บป่วยหรือสภาพสังคมที่ไม่เอื้ออำนวยเราอาจรู้สึกว่าไม่มีอะไรดีหรือไม่มีหนทางออกแต่จริงๆแล้วพระพรซ่อนอยู่ในสถานการณ์ที่เราคิดว่าไม่มีทางเป็นไปได้ค่ะ พระเจ้ามองเห็นค่าของเราในทุกสถานการณ์ไม่ว่าร่างกายของเราจะเป็นอย่างไรหรือโลกภายนอกจะปฏิบัติกับเราอย่างไรความสำคัญของเราไม่ได้วัดจากสิ่งที่คนอื่นมองเห็นค่ะคุณผู้ฟังแต่เป็นสิ่งที่อยู่ข้างในจิตใจค่ะ ชีวิตทุกชีวิตมีค่าและทุกคนมีพระพรที่ซ่อนอยู่ในตัวเองเสมอค่ะ บางครั้งพระเจ้าไม่อนุญาตให้เราผ่านพ้นอุปสรรคไม่ใช่ว่าเพราะพระองค์ลืมเรานะคะแต่เพราะพระองค์รู้ว่าเรามีศักยภาพที่จะเติบโตและเข้มแข็งขึ้นในทางของพระองค์ค่ะ คุณผู้ฟังคะแม้วันนี้อาจดูเหมือนว่าเรากำลังเดินผ่านทะเลทรายแห่งความยากลำบากแต่ในทะเลทรายนั้นก็ยังมีพระพรที่ซ่อนอยู่เสมอค่ะ พระพรนี้อาจมาในรูปของความเข้มแข็งภายในความอดทนหรือแม้แต่คนรอบตัวที่ให้กำลังใจเรา ขอให้คุณผู้ฟังไม่ยอมแพ้นะคะ เราสามารถก้าวข้ามความท้าทายเหล่านี้ได้ด้วยความเชื่อมั่นและกำลังใจที่มาจากพระเจ้าค่ะ ดังพระคริสตธรรมคัมภีร์พระธรรมฟิลิปปีบทที่4ข้อที่13ที่กล่าวว่า ข้าพเจ้าเผชิญได้ทุกอย่างโดยพระองค์ผู้ทรงเสริมกำลังข้าพเจ้า คุณผู้ฟังคะ ทุกวันที่เราตื่นขึ้นมา เป็นวันใหม่ที่พระเจ้าได้ประทานให้เราอีกครั้ง ให้เรามองไปข้างหน้าเสมอ เพราะทุกๆการทดสอบคือโอกาสในการสร้างความแข็งแกร่งค่ะ ชีวิตอาจจะไม่ได้ง่ายดาย แต่พระพรที่ซ่อนอยู่ในความยากลำบากนั้น จะทำให้เราเป็นคนที่มีความแข็งแรงยิ่งขึ้นค่ะ
อยากจะลอยล่องไปดังสายลม อยากจะเดินผ่านลมข้ามไป ถึงขอบฟ้าอุ่นไอสายใยอยู่ในใจ ติดตามไป อยากจะปนป่าไปกับฝูงปลาว่ายไปมาแล่นไปให้ไกล ดิ่งดำไปสู่ในทะเลจดขอบน้ำ สุดแสนไกล นับคลื่นที่หมุนนับทรายที่เล็กน้อยนับสีสันหลายหลาก นับเส้นขอบฟ้านับไปจากตะวัน นับทุกวันที่หมุนไป สิ่งมากมายพระเจ้าบันดาล ฉันจะนับต่อไป แม้อยู่ที่ใดจะเก็บไว้ อยู่ในหัวใจ อยากจะลอยล่องไปดังสายลม อยากจะเดินผ่านลมข้ามไป ถึงขอบฟ้าอุ่นไอสายใยอยู่ในใจ ติดตามไป อยากจะปนปะไปกับฝูงปลา ว่ายไปมาแล่นไปให้ไกล ดิ่งดำไปสู่ในทะเลจดขอบน้ำสุดแสนไกล นับคลื่นที่หมุนนับทรายที่เล็กน้อยนับสีสันหลายหลาก นับเส้นขอบฟ้านับไปจากตะวัน นับทุกวันที่หมุนไป สิ่งมากมายพระเจ้าบันดาล ฉันจะนับต่อไป แม้อยู่ที่ใดจะเก็บไว้ อยู่ในหัวใจ
คุณผู้ฟังคะ อาจารย์เคยได้พบกับผู้คนมากมายที่ต้องเผชิญชีวิตที่ยากลำบากค่ะ คนที่ดูเหมือนจะไม่มีโอกาสอะไรเลยในชีวิต แต่พวกเขากลับหาพระพรในเรื่องราวเล็กๆน้อยๆที่เกิดขึ้นได้ในทุกวันนะคะ เช่น การมีครอบครัวที่รัก การมีเพื่อนที่คอยสนับสนุน หรือแม้แต่การได้รับความช่วยเหลือจากคนแปลกหน้าที่เราพบเพียงครั้งเดียว สำหรับคุณผู้ฟังที่มีความพิการ พระพรอาจซ่อนอยู่ในพลังใจที่เราได้รับเพื่อเผชิญหน้ากับทุกๆวันค่ะ แม้ว่าร่างกายจะอ่อนแรง แต่จิตใจของเราอาจเข้มแข็ง และมีความหวังมากกว่าคนอื่นก็ได้นะคะ มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับชายคนหนึ่งค่ะ ที่เกิดมาพิการตั้งแต่เด็ก เขาไม่สามารถเดินได้ แต่เขาไม่เคยปล่อยให้สิ่งนี้มาหยุดความฝันของเขาค่ะ วันหนึ่ง เขาตัดสินใจว่าเขาจะไม่เพียงแค่ยอมรับชะตาชีวิต แต่จะพยายามให้ถึงที่สุดที่จะทำให้ชีวิตของเขามีคุณค่า เขาเริ่มเรียนรู้สิ่งใหม่ๆ ฝึกฝนทักษะที่ใช้มือในการทำงาน เขากลายเป็นคนที่มีฝีมือดีในการทำงานช่างค่ะ และในที่สุดก็สามารถช่วยเหลือครอบครัวได้ เรื่องนี้สอนเราว่า เราอาจจะไม่สามารถเปลี่ยนแปลงสภาพร่างกายของเราได้ แต่เราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงวิธีที่เรามองเห็นและรับมือกับความท้าทายได้ค่ะคุณผู้ฟัง ในแต่ละวันที่เราตื่นขึ้นมา เราได้รับโอกาสใหม่ โอกาสในการมองหาพระพรที่ซ่อนอยู่ในความยากลำบากค่ะ ความยากลำบากไม่ใช่สัญญาณว่าชีวิตของเราไม่มีคุณค่า ความยากลำบากไม่ใช่สัญญาณว่าผู้คนรอบข้างคนในครอบครัวจะด้อยค่าเรา และความยากลำบากไม่ใช่สัญญาณว่าพระเจ้าจะไม่รักเราค่ะ แต่บางครั้งเป็นโอกาสให้เราได้เห็นพระคุณและความเมตตาของพระองค์อย่างชัดเจนยิ่งขึ้นค่ะ คุณผู้ฟังคะ ให้เราระลึกอยู่เสมอว่า พระพรไม่ได้อยู่ในความสมบูรณ์แบบทางร่างกายค่ะ หรือสิ่งที่โลกนี้มองเห็นว่าเป็นความสำเร็จ แต่พระพรซ่อนอยู่ในความรัก ความเมตตา และความหวังที่เรามีต่อกันค่ะ
ใจที่แตกสลาย เพราะทุกข์ทนมานาน ความเจ็บปวดเหล่านั้น ไม่ลดลงสักวัน
ร้องไห้เรื่องซ้ำๆผิดหวังแบบเดิมๆทุกครั้งเจ็บช้ำที่ต้องเหลือชีวิตอยู่ พระเจ้าทรงตรัส เอาไว้ ต่อไปนี้
ทุกความเจ็บปวดที่เราได้พบทุกความรู้สึก ที่แตกสลาย จะเป็นพระพรที่ซ่อนเอาไว้มากมาย ผู้ใดโศกเศร้า เขาจะได้รับ การปลอบประโลมที่ยิ่งใหญ่ ในตอนท้ายเรื่องร้ายจะเป็นเรื่องดี
คำที่คอยทักทาง ที่ซ้ำเติมทุกวัน เสียงคำพูดเหล่านั้น ยิ่งฟังลึกภายในใจ
ร้องไห้เรื่องซ้ำๆผิดหวังแบบเดิมๆทุกครั้งเจ็บช้ำที่ต้องเหลือชีวิตอยู่
พระเจ้าทรงตรัสเอาไว้ ต่อไปนี้ทุกความเจ็บปวดที่เราได้พบทุกความรู้สึก ที่แตกสลาย จะเป็นพระพรที่ซ่อนเอาไว้มากมาย ผู้ใดโศกเศร้า เขาจะได้รับ การปลอบประโลมที่ยิ่งใหญ่ในตอนท้ายเรื่องร้ายจะเป็นเรื่องดี
เมื่อเรา ยอมต่อพระองค์ สิ่งร้ายๆจะผ่านพ้นไป กลับกลายเป็นพรยิ่งใหญ่ ต่อจากนี้
ทุกความเจ็บปวดที่เราได้พบทุกความรู้สึก ที่แตกสลาย จะเป็นพระพรที่ซ่อนเอาไว้มากมาย ผู้ใดโศกเศร้าเขาจะได้รับ การปลอบประโลมที่ยิ่งใหญ่ ในตอนท้ายเรื่องร้ายจะเป็นเรื่องดี ทุกความเจ็บ
ทุกความเจ็บ
ที่เราได้พบ
ความรู้สึก
ที่แตกสลาย จะเป็นพระพรที่ซ่อนเอาไว้มากมาย พระองค์รู้
พระองค์
ทรงจัดเตรียมไว้
จะเตรียมไว้
เกินเราคิดเข้าใจ
เข้าใจ ยอมรับพระองค์ในทุกเส้นทาง จะยอมรับพระองค์ในทุกเส้นทาง ตอนท้ายเรื่องร้ายจะเป็นเรื่องดี
คุณผู้ฟังคะ เรามาถึงช่วงปันรักจากใจกันแล้วนะคะ วันนี้ขอนำคุณผู้ฟังไปฟังข้อเขียนที่เป็นถ้อยคำแห่งความหวังที่สร้างกำลังใจค่ะ ไปฟังกันค่ะในช่วงปันรักจากใจค่ะ
ช่วงปันรักจากใจ
พลังใจที่สร้างได้จากภายใน ในโลกนี้ทุกคนต่างเผชิญหน้ากับปัญหาและความท้าทายที่แตกต่างกันไป สำหรับบางคน การเผชิญกับความยากจนหรือการมีร่างกายที่ไม่สมบูรณ์อาจเป็นอุปสรรคใหญ่หลวง แต่ไม่ใช่ชีวิตจะยากเย็นเพียงใด จงจำไว้ว่า พลังใจและความหวังที่เกิดจากภายใน เป็นสิ่งที่ไม่มีใครสามารถแย่งชิงไปจากคุณได้ ชีวิตอาจไม่สมบูรณ์แบบ แต่คุณค่าของคุณไม่ลดน้อยลงหลายคนอาจรู้สึกท้อแท้เมื่อเผชิญกับข้อจำกัดของตนเอง ไม่ว่าจะเป็นด้านการเงินหรือร่างกายที่ไม่สามารถทำงานได้เต็มที่เหมือนคนอื่น แต่ความจริงคือ ความยากจนหรือความพิการไม่สามารถกำหนดคุณค่าของชีวิตเราได้ สิ่งที่มีค่าที่สุดในชีวิตของคนเราคือ จิตใจที่เข้มแข็ง และความตั้งใจที่จะก้าวข้ามทุกอุปสรรค ทุกคนมีความสามารถและคุณค่าในตัวเองแม้ว่าคุณอาจต้องเผชิญกับความยากลำบากที่คนอื่นไม่เข้าใจ แต่คุณมีศักยภาพที่ซ่อนอยู่ในตัวเอง ไม่มีใครเกิดมาไร้ความสามารถ แม้คุณอาจไม่ได้แข็งแรงเหมือนคนอื่น หรือไม่ได้มีทรัพย์สินมากมาย แต่คุณมีหัวใจที่เปี่ยมไปด้วยความหวัง และความสามารถในการสร้างความแตกต่างในชีวิตของตนเองและผู้อื่นได้ เปลี่ยนความทุกข์ให้เป็นพลัง บางครั้งชีวิตอาจดูเหมือนจะเต็มไปด้วยความทุกข์ยากแต่ความทุกข์นั้นสามารถเปลี่ยนเป็นพลังได้ ทุกความยากลำบากที่คุณเผชิญ คือบทเรียนที่มีค่า และทุกการต่อสู้ที่คุณผ่านมา คือสิ่งที่ทำให้คุณเข้มแข็งขึ้น วันหนึ่ง คุณจะหันกลับมามองความยากลำบากเหล่านี้ แล้วรู้สึกภูมิใจว่า คุณสามารถผ่านมันมาได้ การช่วยเหลือจากผู้อื่น คือการแบ่งปัน ไม่ใช่การลดคุณค่า การขอความช่วยเหลือไม่ได้หมายความว่าคุณอ่อนแอ แต่เป็นการเปิดโอกาสให้ผู้อื่นได้ร่วมแบ่งปันและสนับสนุนคุณในการต่อสู้ของชีวิต ไม่มีใครสามารถดำเนินชีวิตได้ด้วยตัวเองทั้งหมด การได้รับความช่วยเหลือจากครอบครัว เพื่อนฝูง หรือองค์กรต่างๆ ไม่ได้ทำให้คุณมีคุณค่าน้อยลง แต่เป็นการยืนยันว่าคุณมีค่าเพียงพอที่จะได้รับการสนับสนุน มองหาความสุขจากสิ่งเล็กๆ ความสุขไม่ได้อยู่ที่ทรัพย์สินหรือสถานภาพทางสังคม แต่อยู่ที่การมองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นรอยยิ้มของคนที่คุณรัก การได้รับการสนับสนุนจากเพื่อน หรือเพียงแค่การได้ใช้ชีวิตในทุกๆวัน สิ่งเหล่านี้คือแหล่งพลังใจที่สำคัญที่จะทำให้คุณก้าวเดินต่อไป แม้ชีวิตอาจไม่ได้ง่ายดาย แต่คุณมีพลังที่ยิ่งใหญ่ในตัวเอง พลังใจ ความอดทนและความหวัง คือสิ่งที่สามารถสร้างชีวิตใหม่ให้คุณได้ ความยากจนหรือความพิการไม่ใช่สิ่งที่จำกัดความสามารถของคุณ หากคุณเชื่อมั่นในตัวเองและไม่หยุดสร้างสรรค์โอกาส ชีวิตของคุณจะเต็มไปด้วยความหมายและความสำเร็จที่ไม่ว่าคนใดก็ไม่สามารถพรากไปได้ คุณผู้ฟังคะ เราเข้าสู่ช่วงท้ายของรายการปันรัก Sharing Love นะคะ ช่วงท้ายของรายการนี้ขอฝากข้อคิดไว้ว่า ทุกคนเกิดมาเพื่อเป็นพระพรของผู้อื่น บางทีแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าตัวเองอ่อนแอ แต่ในความที่อ่อนแอนั่นเอง เรากลับสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นๆ ที่กำลังต่อสู้กับสิ่งเดียวกันได้ค่ะ ขอให้มีความเชื่อมั่นว่า ทุกชีวิตมีคุณค่าและทุกคนมีพระพรของตัวเอง ขอให้เรารู้จักมองเห็นพระพรเหล่านั้นในทุกๆวัน แม้ในวันที่เรารู้สึกอ่อนแอหรือหมดหวังค่ะ ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรและให้กำลังใจทุกท่านที่กำลังเผชิญหน้ากับความท้าทายความยากลำบากของชีวิตนะคะ และขอให้ทุกคนได้พบกับพระพรที่ซ่อนอยู่ในทุกสิ่งที่ท่านทำค่ะ หากคุณผู้ฟังได้รับสิ่งดีๆจากการติดตามรับฟังรายการหรือต้องการที่จะแนะนำรายการก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ หรือหากคุณผู้ฟังท่านใดสนใจบทเรียนดีๆที่สามารถเรียนได้ทางไปรษณีย์และออนไลน์ที่ช่วยเสริมสร้างชีวิตและกำลังใจให้ขับเคลื่อนการดำเนินชีวิตก้าวต่อไปด้วยความสุขและประสบความสำเร็จ ก็สามารถติดต่อมาได้เช่นกันค่ะ โดยติดต่อมาได้ที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปน131 ปนจ.เชียงใหม่ อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 50000 หรือโทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะที่หมายเลข 053-242-654 ค่ะสะดวกส่งมาทางอีเมลก็ได้นะคะโดยส่งมาที่ vop@voiceofpeace.org ค่ะทางรายการจะจัดส่งบทเรียนไปให้คุณผู้ฟังโดยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆนะคะ คุณผู้ฟังคะขอบคุณที่ติดตามรับฟังรายการมาจนกระทั่งจบรายการนี้นะคะแล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับดิฉันดร.จริยาสอนมิยุราและทีมงานเสียงสันติค่ะวันนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะขอพระเจ้าอวยพระพรและสวัสดีค่ะ
ขอให้ข้าได้อยู่ในความรักของพระองค์ ตลอดวันและคืนในอ้อมแขนของพระองค์ ให้ย่างเท้าทุกก้าวเดินในทางของพระองค์ และเมื่อข้าเข้าใจ ในความรักของพระองค์ อบอุ่นใจเหลือเกินในอ้อมแขนของพระองค์ สุขจนล้นหัวใจ ไม่อาจเก็บเอาไว้ เพียงผู้ เดียว ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหลหลั่ง ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ ของพระองค์ที่มีในชีวิตข้า ตลอดไป ขอให้ข้าได้อยู่ในความรักของพระองค์ ตลอดวันและคืนในอ้อมแขนของพระองค์ ให้ย่างเท้าทุกก้าวเดินในทางของพระองค์ และเมื่อข้าเข้าใจ ในความรักของพระองค์ อบอุ่นใจเหลือเกินในอ้อมแขนของพระองค์ สุขจนล้นหัวใจ ไม่อาจเก็บเอาไว้ เพียงผู้ เดียว ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหลหลั่ง ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ ของพระองค์ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหลหลั่ง ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ ของพระองค์ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป ให้ชีวิตเหมือนลำธารไหล หลั่ง ให้แสงทองของพระองค์ส่องภายใน ประกาศไปถึงเรื่องราวรักยิ่งใหญ่ ของพระองค์ ที่มีในชีวิตข้าตลอดไป